อ้าวคราวนี้ไหลมา3เนี่ย <laughs> ปกติจะตีมา2แต่ไม่เป็นไรนี่แล้วเราก็เผาไปนะครับ
すべてを燃やせ灼熱の炎よ。
ระหว่างนี้เมอร์ลินนะครับ speed ให้เร็วกว่าทัมโมฝั่งนู้นนะครับแล้วเผาตอนที่มันติดไฟนะ ไม่ตายก็ปางตายนะครับแล้ว
一瞬が決めるわ。絢爛一心。
นี่ครับโดด3อีกรอบอู้ยังไม่ตายอีก
死神。
แต่ว่าไม่เป็นไร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้และก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Destiny Girl กันต่อนะครับก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้มาทำคลิปแนวทางการผ่านด่าน 23-02 นั่นเองนะครับ ก็ใครที่มาถึงด่าน 23 แล้วเนี่ย ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงรอยต่อของ คนที่เติมหนักกับเติมไม่หนักนะครับก็ อย่างคนที่เติมหนัก VIP สัก 8-9 ขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีทีมที่เป็นตัวเทพๆนะครับอยู่2ตัวขึ้นไปอย่างเช่นถ้าทำเทพลมมา4ดาวก็จะมีเทพน้ำ4ดาวอะไรแบบนี้พวกนั้นเขาก็จะ ผ่านไปได้ง่ายๆโดยที่ไม่ติดอะไรนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่งบประมาณไม่เยอะนะครับอย่างของผมเนี่ยก็เติมมาแค่ VIP 5 เติมมา 3,000 กว่าบาทนะครับมีเทพลมตัวเดียว4ดาว แล้วก็ตัวตู้อื่นๆเนี่ยเป็นตัว1ดาวหมดเลยนะครับเช่น เอียนสีดาวหนึ่งนะครับ มีดองกิโฮเต้ดาวหนึ่งแล้วก็โรบินฮูดดาวหนึ่งมีแค่นี้นะครับตัวตู้ที่เหลือจะเป็นตัวฟรีหมดเลยนะครับ มันก็จะผ่านได้ยากนะครับต้อง จัดทีมแล้วก็บริหารให้มันลงตัวจริงๆมันถึงจะผ่านนะครับแล้วก็พอดีอันนี้เริ่มจะเห็นแนวทางการสร้างทีมแล้วก็เดี๋ยวมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับเผื่อใครที่จะเอาไป ประยุกต์ใช้ในอนาคตเวลาเจอด่านที่23เป็นต้นไปเนี่ยเพราะว่า มันต้องเจอ2ทีมนะครับโอเคไปดูกันเลย สำหรับแนวทางการผ่านด่าน 23-02 นะครับ ซึ่งจะเป็นด่านที่เริ่มต้นให้เราใช้ทีมในการเอาชนะคู่ต่อสู้2ชุดด้วยกันนะครับ ก็คือในด่านเนี่ยมันจะมีชุดแรกเป็นทีมนี้นะเลเวล213นะครับที่มีอิเอยาสุธาตุดินนะครับเป็นแท้งอยู่เป็นตัวไวนะครับแล้วก็มี ข้างบนเนี่ยแถวข้างบนก็จะเป็นเฮเลนอยู่ที่แถว2แล้วก็แถว3เป็นตัว เนี่ยตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับธาตุดินที่เป็นเหมือนจะเป็น heal แต่ไม่ใช่ heal ราฟาเอล แล้วก็แถวล่างเนี่ยจะเป็นจูเบนะครับแล้วก็มีทามาโมะซึ่ง แสบมากๆเลยโดยเฉพาะการ combo ของ เจ้าตัว ทามาโมะแล้วก็จูเบนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างวุ่นวายก็คือตัวน้องแมวอียาสุก็สามารถหลบได้เยอะมากนะครับแล้วก็รวมถึงเอียนสีด้วยนะครับที่จะคอยสลาย ทีมสไตล์เผานะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับก็จะเป็นทีมสไตล์เผาทีมไฟทีมนี้เป็นทีมของบอทนะเลเวล213เหมือนกันนะครับโดยที่มีตัว นี้1ตัวนะครับเป็นตัวแท้งเนาะแล้วก็จะมีตัว ไมเคิลแองเจโลนะครับมีเมอร์ลินนะครับมี อิซูโมะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือฟูมะนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดเรามีตัวละครที่ไม่ได้เติมตังค์เยอะนะครับหรือว่ามีตัวละครจำกัดแบบผมเนี่ย ถ้าเกิดจะแบกนะครับก็ให้เอาทีมของตัว ไอ้เจ้าชิเกฮารุฮัมเบนะครับมาเจอกับทีมไฟเผาตรงนี้จะง่ายกว่านะครับแล้วก็ค่อยๆใช้ combo ของอย่างของผมเนี่ยใช้ combo ของฮัมเบผสมกับตัว คือฮัมเบเนี่ยจะทำการกางโล่เนาะแล้วก็ ผสม combo กับ ตัวเอียนสีนะครับทำให้ ulti 2ทียกแล้วฟาดให้มันโดนชิ่งกันหลายๆตัวมันก็จะค่อยๆทยอยตายไปแต่ว่าทีมเนี่ยเราจะต้องมีตัว <laughs> ลืมชื่ออยู่เลย เฮเลนมีเฮเลนมาคอยสลายด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือตัว เจ้าโรบินนะครับโรบินนี่ถ้า3ดาวได้ยิ่งดีของผมนี่มีดาวเดียวนะครับก็เอามาคอยช่วยจับเพื่อจะลด damage ของทีมไฟทีมนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรปัญหาก็คือจะมาอยู่ที่ทีมแรกนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเทพน้ำแบก ของผมเนี่ยใช้เป็นทีมไฟเผาแล้วก็ใช้ damage ของตัวไฟเผาผสมเมอร์ลินนะครับแล้วก็ผสมกับออกทาเวียนในการตีหมู่นะครับเพื่อจะจัดการศัตรูให้เร็วที่สุดนะครับ โดยแผนที่ผมใช้นะครับก็คือ ใช้3แผนคือ3 1 1 3ตัวหน้าตัวแรกคือดันเต้ยืนหน้า ตัวไมเคิลเจโร่ยืนหน้านะครับเมอร์ลินยืนหน้า แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นหัวโตนะครับเพราะว่าเวลาที่ combo ของอีกฝั่งเนี่ยไอ้เจ้า ทามาโมะมันยิงมาก่อนปุ๊บแล้วจูเบมันจะเข้าที่แถวที่2นะครับ ก็จะมาเจอที่หัวโตซึ่งถึก นะครับมันก็จะตีไม่ตายเพราะถ้ามันตายถ้าเกิดตัวที่2ตายเนี่ยมันจะไหลต่อเลยนะครับแล้วทีมเราก็จะแพ้นะอันนี้ก็คือต้องเอามาบล็อกไว้แล้วก็ ตัวอัลทาเวียนไปยืนแถวสุดท้ายนะครับ หลักการง่ายๆก็คืออย่างแรกเลยไม่ให้ ต้องห้ามไม่ให้เฮเลนฝั่งนู้นสลายนะครับเราก็เลยต้องใช้ ดันเต้ลงมานะครับเพื่อทำการล็อกเนาะ skill passive ของดันเต้ก็จะล็อก ตัว เฮเลนไว้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย ทีนี้ไฟเผามันจะติดแล้ว stack ไฟนะครับจากไมเคิลแองเจโลที่ปาระเบิดไป หรือว่าเป็นไอตัว stack ที่จากการกลางโล่สะท้อนเนาะแล้วก็ของเมอร์ลินนะครับที่ยิงลูกไฟตั้งแต่ turn ที่1นะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวเมอร์ลินผมใช้ตรา speed เพื่อเร่ง speed ให้เร็วกว่าทามาโมะอีกฝั่งนะครับ พอเมอร์ลินเผาปุ๊บโดน damage ไปทั้งเมอร์ลินทั้งจูเบจะปางตายนะครับ ปางตายทั้งคู่แล้วเราก็สามารถใช้ ออกทาเวียนนะครับออกไปตบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันไปสวรรค์ทั้งคู่เลยทีนี้ก็จะง่ายแหละครับที่เหลือก็พยายามประคองไปนะครับให้เหลือตัวเยอะที่สุดเพื่อจะจัดการกับตัวที่เหลือนะครับ ส่วนในทีมที่2เนี่ยก็อย่างที่บอกคือมีเฮเลนสลายไฟไหม้นะครับแล้วก็มีตัว ตัวจับอย่าง โรบินฮูดคอยช่วยตอดไว้นิดนึงถ่วงเวลาไว้นะครับเพื่อให้ฮัมเบสามารถกางโล่ได้ convert สัก 3-4 รอบนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น combo ของแค่ฮัมเบ เฮเลนแล้วก็เอียนสีแค่นั้นเอง3ตัวเป็นหลักๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู replay กัน ปึ๊บ
炎の障壁よ、
replay อย่างกับยูกิ
私を守れ。
นี่นะครับ ดันเต้จับเฮเลนฝั่งนู้นแล้วนะ นี่นะครับจูเบตีเข้ามา คราวนี้ไหลมา3เนี่ย <laughs> ปกติจะตีมา2แต่ไม่เป็นไรนี่แล้วเราก็เผาไปนะครับ
すべてを燃やせ灼熱の炎よ。
ระหว่างนี้เมอร์ลินนะครับ speed ให้เร็วกว่าทัมโมฝั่งนู้นนะครับแล้วเผาตอนที่มันติดไฟนะ ไม่ตายก็ปางตายนะครับแล้ว
一瞬の狂いは絢爛一新。
นี่ครับโดด3อีกรอบอู้ยังไม่ตายอีก
死神を
แต่ว่าไม่เป็นไร
お見せします。
ดันเต้ออกไปเก็บตายไหมเอ่ย ไม่ตายอีก <laughs> แต่ไม่เป็นไรฝั่งนู้นเหลือ2ตัวแล้วนะครับ
さあ、滑稽に踊りなさい。
ก็
五流奥義三根輪狙撃。
ไม่น่าจะยากอะไรแล้วเหลือ2แต่ของเรานี่ก็
私の考えは癒しの風よ、
เหลืออยู่3คนนะครับ
我らに安らぎを。
แต่เป็นตัวที่เป็น damage หลักเท่านั้นเลยแล้วอีกฝั่งโดนไฟไหม้ตายไปนะที่เหลือก็ลุมฮะฮิวแล้วก็ลุมตืบเอยาสึไปเรื่อยๆ นะครับไม่มีอะไรแล้ว ป้าบหูตีมา160,000เกือบตายไส้นี่ออกมากองเต็มพื้น นี่เผาไปซะ มาดูที่ wave 2นะครับเหมือนเดิมนี่เอ้ยเดี๋ยว
炎の障壁よ、
speed จะพึ่ง
私を守れ。
เราก็กางโล่ไปนะครับ ระหว่างนี้ก็หวังพึ่งให้ โรบินฮูดนะครับคอยช่วย เก็บจับศัตรูนะใน turn ที่2นะครับเพราะว่าเราใส่ตรา speed เหมือนกัน ไฟไหม้นี้ไม่ต้องห่วงครับเรามีเฮเรนถึงมีตัวตายก็ไม่กลัวนะครับเพราะเฮเลนก็ชุบได้ด้วย ตีธรรมดามาเอาโล่แตก สลายไฟไหม้ก่อน เอาเดี๋ยวมันโดน stack ไฟสุดท้ายอีกไม่เป็นไร ยังไหวอยู่ stack โล่ตอนนี้ convert ไป
ルートワインディン
400,000จับไป2เป้าได้ไหมผมได้มาเป้าเดียวนะครับ
グ。エナジートランスミッション。
ไม่มีปัญหา ENC combo อย่างที่ผมบอกนะครับENC ผมก็ใส่ตา speed เหมือนกันนะแต่เป็นสีเหลืองนะครับ
勝風老月。
นี่ผสมฮัมเบยกนะครับทำให้ศัตรูมึนไปอีกหนึ่งนะครับยกอีกตัวมึนอีกหนึ่งนะครับจับ1มึน 2 เนาะ
勝風老月。ルースレス。
ส่วนตัวดองกิโฮเต้เหมือนจะมีประโยชน์นะ จะไปดึงดูดเขาก็ดึงไม่ได้
これで終わり。巨人座流
<laughs> ตายนะครับ <laughs> ดองกิโฮเต้
派。
มาเพื่อตายแต่พอตายแล้วเนี่ย
聖なる命の礼賛を。
ความสามารถของโรบินฮูดมันก็จะจับเนาะแล้วก็เนี่ยครับยื้อไปเรื่อยๆยื้อไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นโดนจับ22,000นะครับเห็นไหมก็ทำอะไรเราไม่ได้แหละ อันนี้ค่อนข้างง่าย แล้วเดี๋ยวแถมเฮเลนมาสลายได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็พอศัตรูโจมตีธรรมดามาแล้วโดนดองกิโฮเต้นะครับพลังของทีมจะเพิ่มขึ้นนะ ATK จะทำให้โล่ของ ฮัมเบนี่ convert ได้เร็วขึ้นนะครับ นะยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มซัดมาเลย ไฟไหม้แล้วตอนนี้โล่1,500,000แล้วก็ถ้าไม่แรงจริงเนี่ยเอาเราไม่ลงแล้วนะครับ ก็คงจะมีแต่ลิฟต์เนี่ยที่เอาลง1,500,000แล้ว ฟึบ โอเคทีนี้ก็อยู่ได้นะครับมีสลายไฟไหม้ซะก่อนแต่ก็จะมาโดนอีกทีหนึ่งของไมเคิล นิดหน่อยครับเอียนสีมา
ルートワインディング。
อ๋อต้องเป็นโรบินก่อนสิ จับ2เป้านะครับวืดหมดเลย
エナジートランスミッション。
<laughs> เลเวลมันน้อยนะครับดาวเดียว เอียนสี
小風老月。
โยนให้อัมเบยกนะครับ เมอร์ลินมึนไปแล้วสบายใจได้
小風老月。
ยกไปกระแทกเพื่อนไม่โดนเลย
ルースレスラ
แต่อีกฝั่งตายนะครับก็เลยโดนจับเพิ่ม แล้วก็พยายามไปดึงแต่ดึงมาได้หนึ่งเป้านะ
聖なる命に礼賛を。
ถึงเมื่อกี้ดึงไม่ได้ตายก็ชุบได้นะครับเรามีเฮเลน โอเคนี่กลางโล่มา1,590,000นะครับ ไม่ต้องกลัว4ดาว อาวุธ30นะครับสบายๆ ตีเข้ามาครับ ติดโล่เราหมดแล้วแถมพลังเราเพิ่มด้วย สอยไปอีกหนึ่งโอ้โหวืด จัดการจับโอ้ย ติดแข็งอีกอย่างนี้หวานคอเลย ไปเก็บครับ เหมือนเดิมช้าหน่อยนึงนะครับเพราะว่า damage มันกลายเป็นว่าตัวฮัมเบมาเป็น damage หลักนะครับมีแค่ตัวเดียว
ルートワインディング。
อย่างที่ผมบอกว่าผมทำได้แค่
エナジートランスミッション。
slow ศัตรูด้วยการจับนะครับดึงให้ช้าแล้วก็ค่อยๆใช้ความสามารถของฮัมเบยก
小風老月。
และให้มันโดนตัวที่ติดกันถ้าโดนหมดอย่างเงี้ยก็จบเร็ว
小風老月。
แต่ส่วนมากไม่ค่อยโดน โอเคได้มา1 เป้าแล้ว
ルースレスだ。
อีกนิดนึงจะตายแล้วโอ้คราวนี้ติดทอนมาอีก
聖なる命に礼賛を。
โดนดึงดูดให้มาตีดองกี้ นี่โลเป็น1,600,000แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเหลือเก็บอิซุโมะได้ฮิวไม่ได้ก็จบแล้ว ยังไงฟูมะ ค่อยๆเขี่ยกันไปนะครับเอาไม้แข็งแงไปเดี๋ยวก็ตาย ฟึบไม่โดนครับ คือเลเวล100กับ120เนี่ยตอนนี้ทีมผมนะตีไม่โดนเลยด่านพวกเนี้ย <laughs> ต้องหาทางอัพดาวมากกว่านี้นะครับแต่สำหรับคนที่ ยังเลเวลน้อยอยู่แล้วก็ตัวละครน้อยเนี่ยแล้วถ้ายังหาแนวทางอยู่ก็อันนี้ที่ผมใช้ในการผ่านนะครับเผื่อจะเป็นแนวทาง
ルートワインディング。エナジートランスミッション。
ให้เอาไปปรับใช้หรือว่าประยุกต์ได้นะครับ ยกครับ
小風老月。
แล้วฟาด ป้าบต้องให้1,300,000เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
勝ちました。特製の
แนวทางการผ่าน
美味しいお酒を作らせていただきますね。
ด่านที่ 23-02 นะครับ ว่าจะต้องเจอกับ2ทีมนี้เนาะ แอบไปดูด่านต่อไปสิว่าจะเป็นยังไง 23-03จูเบ้มาอีกแล้ว มาพร้อมมูซาชิด้วย แล้วก็อันที่สองนี่เป็น ทีมลมมหาปลัยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาหาทางผ่านกันอีกทีแล้วกันนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็
次は私たちの炎の障壁よ、
สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับ
私を守れ。
ข้อมูลของ Destiny Girl นะครับหรือว่าอัปเดตต่างๆอะไรพวกนี้เนาะก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะโอ้โหจูเบใจเย็นกวาดเรียบเลย
私の考えは甘かったのか。
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
一瞬で決めるわ。
ไลฟ์หน้าครับหรือไม่ก็เป็นคลิปหน้าเนาะโอเคไปนี้ไปก่อนละครับ
絢爛究極の技をお見せしよう。こうしろ。一瞬で楽にしてやろう。
สวัสดีครับ
助けて、私を食べない。面目ないわ。